สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินสุกี้กับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งจ้า มากินนำป้ายุเด้อจ้าแซ่บแซ่บนำกันจ้า กับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้า สุกี้ผักจ้าบ่มีเนื้อมีแต่ไข่จ้า นี่แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้เห็ดเผิ้งจ้า มาจ้า มาแซ่บแซ่บนำป้ายุเด้อจ้า มากินเป็นหมู่ป้ายุนะจ้ากินอยู่ผู้เดียว แซ่บอยู่ผู้เดียวจ้า